สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะไปต่อยอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหัดเชื่อมท่อนะฮะหรือเชื่อมเพจแบบนี้นะครับ มันก็หลักการเดียวกันนะฮะ อันนี้ ตาม concept ที่น้องเขาถามมาก็คือว่า ในการเชื่อมเริ่มต้นเนี่ยมันเชื่อมยังไงนะครับ ผมก็เลยจะเน้นที่การเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นการเชื่อมไส้ให้เห็น ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ ที่เหลือเราก็ค่อยไปต่อยอดดูอีกทีนึง นะอันนี้นี่คือข้างหลังนะครับ นี่คือไส้ข้างหลังนะ เราเชื่อมข้างหน้าแต่ไส้มันทะลุออกมาข้างหลัง คือการสังเกตนะฮะ ในการเชื่อมตอนแรกเนี่ยในการเชื่อมไส้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้างหน้านะครับหรือว่าข้างหลัง สังเกตดูว่ามันละลายขอบมันละลายหมดนะครับ ขอบของชิ้นงานทั้งสองชิ้นเนี่ย มันจะไม่มีกัดไม่มีแหว่งนะ ถ้าอย่างเงี้ยเอาไปเอ็กซเรย์เนี่ยยังไงก็ผ่าน แต่ถ้าเชื่อมไปแล้วมันเป็นหลุมเป็นบ่อมันแหว่งมันไม่เต็มอ่ะอันนั้นอ่ะคือ ชิ้นงานที่มันไม่ผ่านทั้งในเรื่องของการวิชวลด้วยสายตา แล้วก็การที่จะนำไปเอ็กซเรย์นะฮะ ขั้นตอนการเชื่อมเนี่ยไส้สำคัญนะครับ ถ้าเชื่อมไส้ดีที่เหลือก็เชื่อมง่าย สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมsuwat diy. นะฮะวันนี้มี น้องๆจากทางบ้านอยากให้ผมเชื่อมไส้ให้ดูนะครับ เอาเฉพาะไส้นี่แหละเพราะว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มยังไงนะครับ อันดับแรกการประกอบนะ ไม่ว่าจะเป็นท่อหรือจะเป็นเพจแบบนี้นะครับ แกบคือที่เราจะยัดลวดเนี่ยนะ อันนี้มันจะเป็นรูป ตัว V นะครับ เวลาที่เราเจีย taper นะ ให้มันเป็นรูปตัว V แบบนี้นะครับ ความห่างของแกบ นะครับก็คือตรงนี้นะ ความห่างเนี่ยประมาณสัก3มิลเพราะว่าเราใช้ลวด 2.4 มิลเวลาที่เราเชื่อมยัดไปนะครับ มันจะได้ไม่ติด นี่นะครับร่องแกบตรงนี้นะความห่างเนี่ยนะฮะ ทีนี้นะครับจากที่ น้องๆบอกว่าเวลาที่เชื่อมเนี่ยมันมองไม่เห็นนะครับ ผมก็ ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะครับ กับกล้อง GoPro มันก็เลยไม่ค่อยชัดเหมือนการใช้กล้องใหญ่ถ่ายนะ วันนี้ก็จะลองถ่ายผ่านกระจกดำให้ดู แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะปรับไฟเอาประมาณสัก ถ้าชิ้นงานมันหนาเนี่ย เราใช้ไฟสัก100นิดๆเนี่ยก็ยังได้อยู่นะครับ มันนี่สัก115ก่อน อันดับแรกนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีวางลวดนะ ก่อนที่จะดูตอนเชื่อมนะครับเนี่ยดูวิธีวางลวดให้เราวางแปะกับชิ้นงานข้างใดข้างหนึ่งนะครับ เพื่ออะไรนะเพื่อว่าถ้าเราไปวางตรงกลางร่องเนี่ย มันไม่มีจุดยึด เวลาเราดันลวดลวดมันจะเป๋นะครับแต่ถ้าเราวางข้างๆแบบนี้นะ แล้วก็เราใช้ปลายทังสเตนเนี่ยที่เป็นความร้อนเนี่ยตัดลวดไปฟึบ อย่างนี้นะฮะ เราดันพร้อม ตวัดปลายทังสเตนไปนะครับลวดมันก็จะละลายแล้วก็เราก็ดึงปลายทังสเตนกลับมานะครับ พร้อมกับแหย่ลวดลงไปแล้วก็ดันลวดไปอีก นะให้มันเป็นจังหวะแบบนี้นะครับ ให้มันเป็นจังหวะแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราคล่องแล้วนะครับถ้าเราคล่องแล้วเนี่ยให้เราจับเอาความรู้สึกแบบนี้นะครับแล้วก็ดันดันลวดเข้าไป คือให้มัน smooth ให้มันต่อเนื่องนะครับอย่าให้ลวดมันขาดนะ เราจับจังหวะแล้วก็มองดูที่น้ำลวดเอานะการเชื่อมอลูมิเนียมการเชื่อมสแตนเลสเราใช้วิธีการหยอดแต่เชื่อมคาร์บอน น้ำลวดจะให้ขาดนะครับ แล้วก็ การวางลวดเนี่ยนะฮะแล้วก็แปะไว้ข้างๆเนี่ย แล้วก็ดันดันดันลวดลงไป ปลายทังสเตนก็จะตวัดไปตวัดมาแบบนี้นะครับเพื่อที่จะเอา ละลายน้ำลวดเนี่ยละลายน้ำลวดไปแปะที่ สองฝั่งของแกบของชิ้นงานนะฮะ เดี๋ยวมาดูผ่านกระจกดำนะครับดูว่ามันจะชัดเจนสักแค่ไหนนะครับ ในช่วงเริ่มตอนแรกเนี่ยมันจะมืดนะผมก็จะกดรีโมทกดปล่อยกดปล่อยเพื่อที่จะให้เห็นว่ามัน ตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ถ้ามองผ่านกระจกเชื่อมเนี่ย มันจะชัดกว่า ในกล้องนะฮะแต่ที่เห็นในกล้องนี้มันก็อาจจะไม่ค่อยชัดมากเท่าไหร่ แต่ก็ พอคลำทางได้นะฮะ ให้ดูเป็น คร่าวๆไปก็แล้วกันนะครับผม สังเกตดูแล้วว่า จากกล้องเนี่ยมันไม่ค่อยชัดมากเท่าไหร่ เชื่อมไปนิดนึงเดี๋ยว มาดูว่าสำรวจดูหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงครับอันนี้คือข้างหน้านะครับที่เรา เชื่อมนะครับแล้วมาดูข้างหลัง ดูว่าไส้มันออกหรือเปล่านะครับ นี่นะคือลักษณะของไส้นะ ถ้ามันออกเราก็เชื่อมต่อได้เลย ทีนี้มอง สดๆมากนะครับไม่ต้องผ่านกระจกดำนะ เมื่อกี้ก็ผ่านกระจกดำก็ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ เนี่ยแล้วก็ดันลวดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พร้อมกับการควงหัวเชื่อมควงถ้วยนะครับ นี่จะสังเกตว่า ลวดมันจะแปะอยู่ข้างๆนะฮะเวลาที่เราปัด ใช้ความร้อนปัดไปเนี่ยปัดน้ำลวดไปเนี่ย น้ำลวดมันก็จะไปละลาย กับชิ้นงานทั้งสองฝั่งแล้วก็มันจะทะลุไปข้างหลัง ออกไปนิดนึงนะครับออกไปไม่ต้องมากนะ ถ้าออกมากนี่ก็คือไส้มันจะย้อยนะครับ นี่แล้วก็จับจังหวะแบบนี้แหละ นี่ครับ การตำแหน่งการวางลวดเนี่ยนะฮะถ้าเราวางตรงกลางแบบนี้นะครับเวลาพอลวดละลายปุ๊บ ลวดมันจะส่าย แต่ถ้าเราวางแปะไว้ข้างๆแบบนี้นะครับ ถ้าลวดละลายไปแล้วนะมันก็จะอยู่ในร่องนะครับทำให้เราควบคุมลวดง่าย ลวดจะได้ไม่เป๋ออกนอกแนวเชื่อมนะครับ นี่คือหลักการการวางลวดนะ นี่ครับแล้วก็หยอดลวดลงไปปุ๊บแล้วก็ควงหัวเชื่อม ความร้อนมันจะตัดปลายลวดนะครับตัดปลายลวดเป็นน้ำนะไปกบ ที่ ร่องแนวเชื่อมนะที่แกบเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วมันก็จะ ดันออกไปข้างหลังนิดนึงที่เขาเรียกว่าไส้นะฮะ เนี่ยเราก็จับจังหวะแบบนี้แหละไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับ แต่ถ้าใครที่เชื่อมเป็นแล้วก็ตรงนี้ก็ผ่านได้เลยนะ เดี๋ยว จะให้ดูนะครับว่า ด้านนอกด้านในด้านหน้าด้านหลังเนี่ยมันต่างเนี่ยเห็นไหมครับไส้ ขอบมันละลายหมดนะครับ อันนี้จะเป็นการเชื่อมยัดไส้นะครับหรือการเชื่อมรอบแรกนะรูทนะ แล้วก็ถ้าเชื่อมจริงเนี่ยเราค่อยมาเชื่อม part นะแล้วก็มาเชื่อม cover ให้มันเป็นเต็มให้มันเต็มแนวนะแต่อันนี้ ผมจะเชื่อมยัดไส้ ให้ดูนะครับเฉยๆนะครับ เราสังเกตที่แนวเชื่อมนะครับ แล้วก็ไฟที่เราใช้ น้ำลวดที่เราเชื่อมไปมันรู้สึกว่ามันพอดีมันคุมง่ายเนี่ยแสดงว่าเราปรับไฟถูกกับมือเราถูกกับความเร็วแล้วนะเราก็ใช้ไฟอันนี้แหละนะ อันนี้ผมใช้ไฟ115ในการยัดไส้นะครับ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะไปต่อยอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการหัดเชื่อมท่อนะหรือเชื่อมเพจแบบนี้นะครับมันก็หลักการเดียวกันนะฮะ อันนี้ ตาม concept ที่น้องเขาถามมาก็คือว่า ในการเชื่อมเริ่มต้นเนี่ยมันเชื่อมยังไงนะครับผมก็เลยจะเน้นที่การเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นการเชื่อมไส้นะให้เห็น ซะก่อนนะครับเดี๋ยวก็ ที่เหลือเราก็ค่อยไปต่อยอดดูอีกทีนึงนะอันนี้นี่คือข้างหลังนะครับนี่คือไส้ข้างหลังนะ เราเชื่อมข้างหน้าแต่ไส้มันทะลุออกมาข้างหลังคือการสังเกตนะฮะ ในการเชื่อมตอนแรกเนี่ยในการเชื่อมไส้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้างหน้านะครับหรือว่าข้างหลัง สังเกตดูว่ามันละลายขอบมันละลายหมดนะครับ ขอบของชิ้นงานทั้งสองชิ้นเนี่ย มันจะไม่มีกัดไม่มีแหว่งนะ ถ้าอย่างเงี้ยเอาไปเอ็กซเรย์เนี่ยยังไงก็ผ่าน แต่ถ้าเชื่อมไปแล้วมันเป็นหลุมเป็นบ่อมันแหว่งมันไม่เต็มอ่ะอันนั้นอ่ะคือ ชิ้นงานที่มันไม่ผ่านทั้งในเรื่องของการวิชวลด้วยสายตาแล้วก็การที่จะนำไปเอ็กซเรย์นะฮะ ขั้นตอนการเชื่อมเนี่ยไส้สำคัญนะครับถ้าเชื่อมไส้ดีที่เหลือก็เชื่อมง่าย แต่ถ้าเราเชื่อมรัดหน้าเชื่อม cover นะครับ จะสวยแค่ไหนแต่ไส้ไม่ดีไส้เป็นหลุมเป็นบ่อไส้ไม่ละลาย เอ็กซเรย์ไม่ผ่านนะครับอันนี้คือการเริ่มต้น ครับและนี่ก็เป็นการฝึกเชื่อมยัดไส้เบื้องต้นนะ